โดนแค่นี้
อุดรธานีเป็นขบวนรถเร็วเลขที่
ก็รอรถก่อน
หนึ่ง สาม สี่ ต้นทางจากสถานี เวียงจันทน์ปลายทางสถานี กรุงเทพอภิวัฒน์ท่านที่ประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถนี้ กรุณารอการโดยสารได้ในชานชาลาที่ หนึ่ง ขอบคุณค่ะ
Attention please. The arriving train is a rapid train number one three four from Vientiane to Krung Thep Aphiwat. Passengers are traveling on this train. Please kindly board on platform number one. Thank you.
ไปฝึกงานเพื่อไปต่างประเทศครับ
อืมดีดีดีโชคดีค่ะ
ครับผม ลงกรุงเทพอภิวัฒน์
อยู่ตู้ไหนอ่ะ
ผมอยู่คันที่แปด
ทันเหรอจะวิ่งทันเหรอ
สถานี อุดรธานี ก่อนจะลงจากขบวนรถ โปรดตรวจดูสิ่งของในสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณ ท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไป การรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาสให้บริการท่านอีก ขอบคุณค่ะ
ผู้โดยสารที่เดินทางมากับขบวนรถความถี่ที่ สี่หนึ่งเจ็ด โปรดรอสักครู่ อย่าเพิ่งเดินข้ามผ่านไปมาระหว่างชานชาลาหรือขบวนรถ รอให้สถานีอุดรธานีได้ปล่อยขบวนรถเร็วที่ หนึ่งสามสี่ ออกจากสถานีก่อนครับ เพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารครับ โปรดทราบ ขณะนี้ทางสถานีอุดรธานีให้สัญญาณปล่อยขบวนรถเร็วที่ หนึ่งสามสี่ ปลายทางสถานีกรุงเทพ ซึ่งจอดเทียบอยู่ในชานชาลาที่หนึ่งออกจากสถานีแล้วครับ ขบวนรถเที่ยวนี้จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีห้วยสำภา กุมภวาปี ห้วยเกิ้ง เป็นสถานีต่อไปครับ